สบายดี สบายดี FC พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ทุกคนเนาะ แล้วๆ ทุกคน มา อ้าว สาลีเก็บแม่ อยากได้เงินนะไว้ เก็บอัน เก็บกะเบิ่งอันนั้นแหละ เฮาจ่งไว้ให้เขาเจ้ากินแด่ แล้วก็เก็บขายแด่ เพราะว่าจ่งไว้เขาบ่มาเก็บ หรือว่าจะได้หื้อเนาะ มันอันเป็นหมากนั้นอยู่นี่แล้ว พอดีทางเอื้อยเพิ่นมาขอซื้อน้ำปะไว้ แต่ว่าย้านมันแก่ถิ่มหั้นนี่ ก็เลยว่าเก็บขายให้เพิ่น เพิ่นก็ซื้อแพงอยู่ได้เนาะ หมื่นเท่าใดก็เอ่ย
หมื่นละแสน
หมื่นละแสนเนาะ เบิ่งเก็บขายได้จักขีดจักได้ก็เอาเนาะ พอแต่ว่าไว้ให้สาวลี บ่าวนุ่นบ่มาเก็บเนาะ เพราะว่ามะเขือมันก็คือว่าเป็นหลายได้เนาะ
เป็นหลายอยู่ แต่ว่า
นี่ เป็นหลาย สาวนกคิดว่ามันแก่บ่แก่เนาะ ฮดน้ำเด้อ เด้อลีเด้อ
ฮดน้ำได้ขายตลอด
ฮดน้ำนี่เป็นอยู่หั้นตลอดเลยเนาะ อันยามแล้งยามฝน
แดงแล้วมันเริ่มแดง คันเฮาบ่ฮดน้ำมันเนาะ มันจะบุ้ยมาก
เนาะ
ตอนนั้นนางนกว่ามันน้อย ว่าบ่น้อยเอ่ยว่าน่ะ
ก็เด้อ อันค่อยมาแต่ตอนนั้นว่าเราคิดว่าเขากินตลอดนะ แล้วมื้อมันก็ยังไวอยู่ก็เนาะ มะเขือนี่นะ
แต่ได้ว่ามันน้อย มันนี่น้อย อันนั้นยังไงล่นที่หมดหัน
เด็กน้อยสิ
ฮะ ก็มันลักเอาเลยเนี่ยเนาะ
โอ้ย เด็กน้อย
นี่
บุญรอด
บุญรอดยังว่ามาปิดอยู่กะหิ
บุญรอด
ลูกนางติ๊กนี่ นี่ ก็ได้เป็นหลายหลายทุกคน
เพื่อมาปะก็หลาย
แต่มักย่างมันเด้อลีเด้อ จังซี่แหละเนาะ เฮาจะได้ไว้ให้เขากินแด่ ขายแด่ก็พอแต่ว่าได้ให้เขาเจ้าฮู้กันปลูกขายเนาะ การค้าการขายเฮา หดน้ำตลอด หดน้ำตลอดก็ได้เงินตลอด
เจ้านี่น้อง
มะเขือเจ้านี่ เฮ็ดอันนี้บ่เฮ็ดสวนผักเด้
ส่วนผักกำลังให้สาลีก้น
กำลังก้นอยู่
พวกน้องก็บ่ได้อยู่อันนั้นเบิ่งนำแด้
เนาะ
แบบคือว่านี่เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดผู้เดียวซ้ำเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
ไอ้นกก็บ่อยู่ ไอ้น้ำบ่อยู่ ไอ้นกบ่อยู่ ไอ้น้ำบ่อยู่ เพิ่นไปเทิงขนาดเนาะนะเนาะ
โดยไปอันไปบวช บวชเก้ามื้อ บวชเก้ามื้อ <laughs> เลย คันเฮาบ่หดนี่มีแต่มันจีแห้งเหี่ยวไปซิไหนลี แห้งเหี่ยวเฮาก็จะบ่ได้กินบ่ได้เงินเลยแหละ
บ่ได้กิน
เออ
ข้างนกข้างนั้นเห็นไหม เก็บมาได้เขาต้องตั้งต้อง
เลย
มันขึ้นบ่อยู่นี่นะ
บ่ บ่มีก็
แต่บ่มีก็ไปแวะหันเอาเนาะ
โดย
ไปแวะปั๊มน้ำมันก็ได้ หาตั้งอยู่ปั๊มก็ได้
โดย
มื้อนั้นเอ้ยว่าอีก 5 ปีนำล่าแล้วพ่อสาวเด้อ
เออ
เออ ก็มันนั่นอยู่นะ ที่จริงอีน่าอย่างใส่เข้าไปเลย คันซื้อเอาก็เช่นเดียว มื้อนั้นนั่น ในช่วงนี้นะเนาะดิ ได้ 5 โลปลายเนาะ ในนึง
ได้แล้วเนาะ ทางนี้
ปลาย
นี่ก็ปะไว้ให้เขาเจ้ากิน
โอ้ย นี่มันแก่น เอาแก่นน้อยนะใบน้อย อันนี้มันยังหลายอยู่ แก่นใหญ่พุ่นน่ะ
มันยันเฮือกเขาเก็บมื้อแลงเอ้ย ยันอัน เขาอันผู้แก่เขามักเอาไปต้มกินลิ้นสินะ
เอ้ย เก็บไว้ให้มันได้เขาต้องมันหรอกว่า มันห้อยอยู่เต็มเลย ป้าจะไปกินหมดเด้
<laughs> มันเรียกว่าเขาเก็บไปต้มกินลิ้นสินะ เขาก็ได้เอาไปต้มกินลิ้นจ้ะนะ
แม่อันนี้นะ
เออ
บ่เอาแก่นใหญ่นะ แก่นมันอยู่ดินอีแก่ดอก เขาบ่ทันกินหรอกแก่เลย มาเอาดีนี่ปะไว้ให้เขาเจ้ากิน
น่ะ
ต้องป้ามือนึงนะนกแกมาเบิ่งแม่นะ แกคนเครื่องหมดเลยนะ เนี่ย
ก็เด้ออันค่อยมาเบิ่งมือได้หนึ่งเหอะ
เอ้เจ้าเดิน
ระวัง
ที่มือมาเบิ่งเขามาคือมาซ้ำนี่ละ มืออื่นมือเฮยจะมาเบิ่งไม่เป็นจี้นั่นหมดเลยนะ
เออ อ่ะสลี
เอ้ยพี่ยันที่พัดเอากินบ่ทัน นี่มึงนี่นี่อันนี้นะแก้แล้วเนี่ย มืออื่นนี่เนี่ยกดเลื่อมเรื่องเลยเนี่ย มันจะว่าอากาศหัวนะ
สลีอย่าลืมเด้อมื้อแรงแล้วมาหดเด้อเด้อ
เรื่องฮดยัง
เออ แล้วสลีก็ยังมีเงินใช้อยู่บ่มื้อนี้นะ หรือว่าบ่ออกไปเฮือ ขนาดเราอันสลีบ่ย่างออกไปก็เอ้ยนกจีอัน ไปแว่เบิ่งนำเราเอาเงินนำเราไปเราบัดเอ้ยนกเข้ามาแล้วเอ้ยนกแอวมาให้เด้อ
ให้อันนั้นเอาให้นกกับเอิญเอาไปเราก็บ้านมาเข้ามาก็เอามาให้เราเขา
เออ
ไปแห่มันกินบ่หมดแล้วนะ มืออื่นมือเฮยจะบ่เบิ่งได้กลเรื่องหมดเลย
อย่าลืมหดน้ำเด้อ จังซี่แหละลีเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ขายจังซี่แหละจักหน้อยเฮาเฮ็ดส่วนผักจักหน้อยเฮาก็ได้ขายแบบนี้
ยกจังซั่นเอ้ยแค่บ่ แค่บ่
ไปร้อนบ่
ป้า มาทุก
<laughs> เอาโอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันไปลุ้นนำกันว่า จะได้จักโลจะได้จักหมื่นเนาะ ก็จะได้ไปไล่เอาเงินนำทางเอื้อยเพิ่นจะได้เอาไว้ให้สาวลี่นั่นแหละ ไปซื้อของอยู่ของกินมา หรือว่าสาวลี่อยากย่างเอ้ยน้องอีซื้อมาให้ เออบ่หาโหดเดือมันมือสวยอยู่ มือแรง
ปิดก็บ่ออกซ้ำบ่นำ
อยากได้ซีนบ่อีซื้อมาให้ เอ้ยนกไปอันขายมะเขือหันได้อันได้เงินมาแล้วเอ้ยนกอีซื้อซีนซื้อหยังมาให้
โดย
อีอันอีเอาซีนหยังซีนหมู
สิ้นควาย
เออ
สิ้นหมู
เอาซีนเอาเออ
เอาสิ้นเอา
เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าสนุกจิเน
น้องบ่ได้
ไป เออ ก้นนั่นหักเด้อส่วนกันก้นรถเบานู่นเบาคูนก้นรถรอมาเอ้ยนกสิหาปลูกหักจักหน่อยก็ให้เฮาได้ขายหัก
ได้
มื้อนี้เฮาได้ขายมะเขือเออ เอา
ชุบนั้นเขาบ่คนซอยคือยาเอื้อเอื้อยิงคนเอา
เออ บ่คันเข้าบ่ก้นซอยกะสาวลี่ก้นรถก้นเลยนกอีหาปลูกบัดยามขายมากะสาวลี่ขายเอาผู้เดียวเลย
ขายผู้เดียวเลย
เบิ่งผู้ใดบ่เฮ็ดนำเฮาก็ขายบัตรขายผู้นั้นบ่ได้ใช้เงินนำเฮาเด้อ เออ เอาจังซั่นแหละเดี๋ยวเอ้ยนกจะได้ไปไข่
เอื้อยมันแดด
มะเขือเฮาก่อนเด้อ
มันแดดทาแรงก่อนยังค่อยก้น
เออ อืมอืม มื้อแลงฮะแดดอ่อนก่อนอันนี้คือกัน
แดดออก
ฮะแดดอ่อนฮะตะเวนอีตกหุ่นแล้วก็
ตะเวนตก
มาอันนั้น
มาปิดอยู่นี่เปิด
เออ อาจังซั่นแหละเอ้ยนกไปเบิ่งไข่มะเขือเฮาก่อนเด้อ
เลย
เราได้เฮาได้มาเอ้ยนกก็สิได้ไปซื้อนั่นฮะ <laughs> กินนำกันเนาะ โอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปนะทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เฮาก็ มาฮอดบ่อนที่เฮาจะได้ สั่งเบิ่งแล้วเนาะ สั่งมะเขือเฮา
เออ
รอลุ้นนำกันว่าจะได้จักโล <laughs> อ่า
8 โลไปหอดหมื่นบ่ฮะ
8 โล
อ้าบ่หอดอย่างนี้นึง11 โล เออ10 โลครึ่ง
นี่ทุกคน
10 โลครึ่ง เห็นบ่ อัน11 โลอันนี้10 โล5 ขีด
10 โลครึ่ง
10 โล5 ขีดเปอร์เซ็นต์บ่เหลือ
<laughs> เออ เกือบได้หมื่นเนาะ
เกือบอย่างไม่นึงเนาะ
อ่า
อย่าง10 โล5 ขีด
<laughs> ยังอีกโล5 ขีดจะได้ฮอดหมื่น
ฮอดหมื่น10 โล5 ขีดนี่เองนะ โลละแสนมันคือ
โอเค ทางเอื้อยเพิ่น ไล่เงินหากันเนาะ อย่างน้อยก็ได้สอนนะสาวลีฮูการปลูกการขาย
ก็แม่น
<laughs> ฮูปลูกแล้วก็ฮู ขายฮูกิน
87,000
87,000เลย ได้ถ้าได้ก็เอาเท่านั้นไปเนาะ
อืม
ไปให้เพิ่น แล้วสาวนกก็จะได้ อู
อันเอาเงินทอนมาเอ้ย20,000ก็ได้ค่ายมาเอ้ย่
้ บ มีเงิน ทอนก็เอื้อย
ฮะ87,000นะ
ได้อยู่87,000เด้อทุกคนเด้อ จะได้ไปซื้อเอาซีนให้สาวลี่เนาะ
เออสลีเอซีนอยู่
สาวลี่อยากกินซีน บ่ได้ซีนฮอตโลซ้ำ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเวลาไปซื้อสาวนกจะเพิ่มให้ โอเคนะทุกคน
ใจเด้อ
เลยขอบใจเอ้ยคือกัน <laughs> เบิ่งอันบัตรมันอันเทนะแล้วก็
เออ
จีนั้นพอดีมักทั่วนั้น ไปเก็บไข่ใช่ป่ะเขาอันเขาก็เก็บกินช่วงนั้นหันเอาไปเอามาแล้วมันบึดเดียวนึงแล้วมันอัน
ง่ายไว้
เป็นมักคอดเป็นอันเป็นมักคอดแล้วก็
บ่คันเฮามันเก็บอันสีนั่น มันกกมันบ่ย้อนลงหลายแล้วมันก็มากงามอยู่
อ่า เลย
เฮาปะไว้วิ่งเฮากินทันโอ
<laughs> มันแบบว่าอันมะขั่วให้เขาเก็บกินซุมื้อซุมื้อเนี่ยจ้ะนะ
มาทั่วน่ะนะ
อัน มะขั่วหันเก็บกินเก็บไป ต้มไปเฮ็ดผัดอีหยังแล้วมะเขือนี่คือว่าเนาะมันย่างไวมะเขือน่ะ <laughs>
เขากินบ่ร้อนดอก คนจากคนหนึ่ง
เลย
คนป่า
7-8 คนเนาะ
ฮะ
<laughs>
บ่ได้บ่แลบ่เห็นเขาคั่วกินเขาละคั่วนะ
เออก็คั่วอยู่เขาเจ้าก็คั่วอยู่
เอาขอบใจเนาะ
โดยขอบใจไว้คือกัน อ่ะนี่เนาะทุกคนเนาะนี่ เป็นเงินมา50ใบ10ใบ5,000ใบ1,000กีบ2,000เนาะ สาวนกก็จะได้เก็บไว้ไปซื้อซีนให้สาวลีเอาจังสันเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนก ให้ทุกคนได้เห็น มาขายมะเขือให้สาวลีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี